หลังจากเรียนรู้ไวยากรณ์เกี่ยวกับคำคุณศัพท์กันไปแล้ววันนี้เรามาต่อกับไวยากรณ์ที่เหลือในบทที่8ของหนังสือมินนโนนิฮงโกะกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้เจแปน e ิสรายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับวันนี้เราจะมาต่อหลักไวยากรณ์เป็นตอนที่2กันครับเริ่มจากไวยากรณ์แรกเลยคือตตโม ค,คำว่าตดเตมโมแล้วก็อมาดิเนี่ยเป็นคำกริยาวิเศษที่แสดงระดับครับถ้าตดเตโมก็จะแปลว่ามากถ้าอมาดิก็จะแปลว่าไม่ค่อยสองคำนี้จะเอาไว้ขยายคำคุณศรรพัพท์โดยวางไว้ข้างหน้าคำคุณศัพท์นั้นๆครับถ้าเราเรียนมาเมื่อวานก็คือเอาคำคุณศัพท์ไว้หน้าคำนามแล้วข้างหน้าคำคุณศัพท์นั้นก็จะใส่คำกริยาวิเศษนั่นเองครับ วิธีใช้ก็คือตดเต้โมะแล้วก็อมมาริเนี่ยจะไว้ข้างหน้าคําคุณศัพท์ก็จริงแต่ว่ามีการผันนิดนึงครับถ้าตดเตโมะเนี่ยไว้ข้างหน้าคําคุณศัพท์ก็จะแปลว่ามากอันนี้ไม่ต้องทําอะไรแต่ถ้าเอาอมมาริเอาไว้ข้างหน้าคําคุณศัพท์แล้วจะต้องพันคําคุณศัพท์นั้นเป็นรูปปฏิเสธครับเพราะว่าคําว่าอมมาริจะมีความหมายว่าไม่ค่อยมีความหมายเชิงปฏิเสธก็เลยทําเป็นรูปปฏิเสธด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่าจะได้เข้าใจมากขึ้นครับ p e k i กิ้งวะตัดเต็มหมดสามุยเดสเบ็กิ้งวะตัดเต็มหสปักกิหนาวมากหรือถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเขียนว่าลำปังหัวตั o เต็ม s มดสามุยเดสลำปางหัวตัดเต็มหมดสามุยเดสลำปางหนาวมากนั่นเองครับต่อไปจุดๆการเสนวะตั o เต็มหมดน่ารัก จุดจุดการเสนว่าとても面白いですจุดจุดการเสนสนุกมากหรือตัวอย่างในหนังสือこれはとっても有名な映画ですこれはとっても有名な映画ですนี่เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงมากหรือถ้าใครอยากชมคุณแม่ก็お母さんはとっても親切ですお母さんはとっても親切です คุณแม่ใจดีมากต่อไปจะเป็นการใช้อามาริครับช่งางไฮวะอามาริซามุกุไนเดสช่งางไฮวะอามาริซามุกุไนเดสเซี่ยงไฮ้ไม่ค่อยหนาวจะสังเกตว่าจะใช้คำว่าซามุกุไนนะครับเป็นรูปปฏิเสธของคำว่าซามุยนั่นเองหรือถ้าเป็นฮอกไกโด,ดวะอามาริอัตสึกุไนเดสฮอกไกโดวะ あまりอึดกุน่ายเดสฮอกไกโดไม่ค่อยร้อนในที่นี้ก็ใช้คำว่าอึดกุนก็เป็นรูปปฏิเสธของคำว่าอึดนั่นเองครับตัวอย่างในหนังสือก็จะมีซากุระได้ือว่าあまり有名な大学じゃありませんサクラ大学はあまり有名な大学じゃありません มหาวิทยาลัยซากุระเป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงนั่นเองในที่นี้ยูเม n นะไดงักกแล้วก็ทำเป็นรูปปฏิเสธทั้งหมดก็คือจาอะริมาเซนนั่นเองครับหรือถ้าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ja ja คาเฟ่ว่าอามาริชิซึกะจาอะริมาเซนคาเฟ่ว่าอามาริชิซึคาจาอะริมาเซนคาเฟ่ไม่ค่อยเงียบนี่ก็ทำ คำว่าชิซ k กะเด u เป็นชิซ z กะจ j อาริมาเซนนั่นเองครับจําดีๆとตเตโมแปลว่ามากใช้กับรูปธรรมดาแต่อามาริแปลว่าไม่ค่อยต้องทําเป็นรูปปฏิเสธด้วยนะครับต่อไปคํานามว่าโดเดชก ประโยคโดเดสกะเนี่ยเอาไว้ใช้ถามความคิดเห็นความรู้สึกประทับใจของผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์ของสถานที่สิ่งของและบุคคลพูดง่ายๆก็คือถามความเห็นหรือว่าความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นหัวข้อของประโยคครับอาจจะใช้ถามสาธุทุกสุขดิบเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ในตอนนี้หรือว่าหนังสือที่กําลังอ่านอยู่อนิเมะที่กําลังดูอยู่เพลงที่กําลังฟังอยู่อย่างนี้ได้หมดเลยโดเดสกะ มาดูกันครับญี่ปุ่นวะโはเดสすかญี่ปุ่น的生活はどดで k a ความเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นการถามว่าเอ,อ้ยอยู่ญี่ปุ่นแล้วเป็นยังไงบ้างประมาณนี้แบบคนไทยเราถามกันคนตอบก็ตอบว่า楽しいですชิเดสสนุกครับสนุกค่ะถ้าตอบอย่างนี้แสดงว่าเพิ่งมาญี่ปุ่นแน่ๆเลยต่อไป ไทยเดียริว่าどうですかไทยเดียริว่าどうですかอาหารไทยเป็นยังไงบ้างเอาไว้ใช้ถามคนญี่ปุ่นบ่อยๆเลยอันนี้เขาก็มักจะตอบว่าโมโおいしいですトテモおいしいですอร่อยมากครับอร่อยมากค่ะหรืออย่างอนิเมะที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆดูช่วงนี้ครับริยาวะโดเดสกะ โฮริมิยะวะโดเดสริยเป็นยังไงบ้างหรือว่า h o ริมิยะรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องนี้ประมาณนี้รู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องโฮริมิยะอมโมชิโรยเดสอ s โมชิโรยเดสสนุกครับสนุกค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนผมบอกเมาจริงๆว่ามันสนุกมากอหรือถ้าใครชอบไอดอลก็ลองถามเพื่อนที่ชอบไอดอลดูว่า Nog ิซากะ46ตี้ชิก n o กิซากะ46ว่าอย่างไ46เป็นยังไงบ้างตุ๊ดเตมุกคมกคาวายีเน่ารักมากครับน่ารักมากค่ะส่วนตัวผมก็เฉยๆนะผมจะฟังแต่เพลงไม่ค่อยดู MV เท่าไหร่ต่อไปประโยคคำนามที่1น่งว่าด้นะคำนามที่สองเดก การใช้คำว่าด้นกับคำนามแล้วก็เดสกาเป็นประโยคคำถามเพื่อให้ต้องการอธิบายถึงคำนามที่หนึ่งที่เป็นหัวข้อของการพูดคุยโดยที่คำนามที่อยู่ข้างหลังนั้นจะเป็นประเภทของคำนามที่หนึ่งครับแล้วก็จะใช้ด้นมาวางไว้ข้างหน้าคำนามที่สองที่เป็นประเภทนั่นเองเพราะฉะนั้นด้นจะต้องตามด้วยคำนามเสมอนะครับ ผมก็เลยจำว่าดนน่เนี่ยก็เหมือนเป็นคำคุณศัพท์นะนิดนึงก็เลยต้องตามหลังด้วยคำนามเสมอครับมาดูตัวอย่างกันนาราะดน o น่มาจ j ิเดสค่ะนาราเป็นเมืองแบบไหนเมืองนาราก็คืออยู่ใกล้ๆกับจังหวัดเฮียวโกะแล้วก็โอซาก้าเกียวโตแถวหน้นครับ ก็เป็นเมืองเก่าที่ขึ้นชื่อเรื่องพุทธศาสนามากๆเลยของญี่ปุ่นก็จะมีวัดเยอะมากแล้วเขาก็ตอบว่าฟูรุยมาจิเดสฟูรุยมาจิเดสเป็นเมืองเก่าแต่ให้ผมตอบนะผมจะตอบว่าชิคาโกโอ้ยมาจิเดสชิคาโก้โอ้ยมาจิเดสเป็นเมืองที่มีกวางเยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆไปแล้วมีแต่กวางกวางกวางกวา ต่อไปโตเกียวว่าどんなとเดสกะโตเกียวว่าどんなとเดสกะโตเกียวเป็นที่แบบไหนนิจิยากาะนัโตโกโรเดสนิจิยากาะนัโตโกโรเดสเป็นที่ที่ค,คึกคักก็เรียกได้ว่ามีสีสันยามค่ำคืนตลอดเวลาเลยถ้าไม่มีโควิดนะ ตอนนี้มีโควิดอยู่ก็ร้านรวงก็จะปิดเร็วมากเพราะว่าร้านไหนที่ไม่ยอมปิดตามที่ทางการเขาขอความร่วมมือก็จะโดนเรียกค่าปรับล้ะครับต่อไปเป็นวงดนตรีที่หลายๆคนช่วงนี้กำลังชอบแน่ๆเลยโยอาซบิวะาดอนนาบันโดเดสกาโยอาซบิวะาดอนนาบันโดเดสกาโยอาซบิเป็นวงแบบไหนสเตกินาบันโดเดสสเตกินาบันโดเดส เป็นวงที่ดีเยี่ยมเป็นวงที่ยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้แล้วแต่จะชื่นชมกัน,ปนไปเลยครับหรืออันนี้คนญี่ปุ่นอาจจะมาถามเราเกี่ยวกับอาหารไทยว่าต้มยำกึ่งวะโดนะเรียวดีเดสก์ต้มยำกึ่งวะโดนะเรียวดีเดสก์ต้มยำกึ่งก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองครับต้มยำกุ้งเป็นอาหารแบบไหนคาราซุปไปเรียวดีเดส คาราซุปเป้าเดียวดีเดสเป็นอาหารที่เผ e ็ดเปรี้ยวออยากกินขึ้นมาเลยเนี่ยพอพูดถึงต้งยมยำกุ้งแล้วต่อไปรูปประโยคประโยคที่หนึ่งเชื่อมด้วยกะและตามด้วยประโยคที่สองครับคำว่ากะพอไว้ข้างหลังประโยคแบบนี้จะเป็นคำช่วยอีกแล้วทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคให้เป็นประโยคเดียวโดยมีความหมายว่าแต่ ผมก็จะจําว่าถ้ากะเนี่ยไปอยู่ข้างหลังประโยคเลยจะกลายเป็นคําว่าแต่ครับโดยมักจะอยู่หลังคํากริยาเนาะ,ะมาดูกันว่ามีประโยคแบบไหนที่จะใช้คำว่ากะกันบ้างนิฮงโนะทาเบโมโนะโอชิเดสกะทา i ก,กเดสนิฮงโนะทาเบโมโนะโอชิเดสกะทา i d เดสอาหารญี่ปุ่นอร่อยแต่แพง อันนี้จริงมากเลยจะบอกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไทยเนี่ยที่เขาเอาไปเปิดทั้งหลายเนี่ยราคานั้นคือราคายุ่นนะครับแค่แปลงเป็นสกุลเงินไทยยกตัวอย่างเช่นโอโตยะเอย s u สุกิยะเอยรโยชิโนยะเอยหรือล่าสุดคือซูชิโร่ใช่ไหมที่จองคิวกันจนต้องเขาต้องปิดรับคิวไปราคาก็ใกล้ๆก,กับญี่ปุ่นเลยอาจจะบวกค่านิดนุ่นนิดนั่นหน่อย ก็ใกล้ๆกันครับแต่ผมก็จะรู้สึกว่าเออมันแพงจริงยิ่งอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบวะชกุอย่างนี้จะไม่ค่อยได้กินครับเพราะว่ามันแพงมากๆเลยกินแล้วก็แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยกินแล้วก็ไม่อิ่มอะต้องไปซื้อไก่ทอดเซเว่นกินต่อต่อไป仕事は忙しโですがะอิโซก事ชิเดสกะ ธนูชีเดสงานยุ่งแต่สนุกอันนี้ถ้าหลายๆคนที่รู้สึกยุ่งแล้วก็สนุกนี่ก็รู้สึกว่าเป็นกำไรชีวิตเลยเนาะได้ทำอะไรที่ชอบแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกทำได้เรื่อยๆแล้วก็ได้เงินตอบแทนมาด้วยก็ขอให้ทุกคนได้งานที่ชอบกันนะครับต่อไปพูดถึงเรื่องบ้านตัวเองบ้างครับคโนเยะวะฟูรุยเดสกาเบนเดสคโนวะฟรุเ บนดีเดสบ้านหลังนี้เก่าแต่สะดวกบ้านของผมตอนนี้เนี่ยน่าจะอายุมากกว่าผมหลายสิบปีเลยครับก็ <c oughs> ประมาณ40ปีอัพอัพไปแล้วแต่ว่าอยู่ในใจกลางเมืองก็เลยเดินทางสะดวกมากครับก็เลยฟรุ้ยเดสกะเบนดีเดสเก่าแต่สะดวกครับหรือใกล้ๆบ้านผมก็จะมี ย่านเมืองเล็กๆด้วยแต่ว่าคึกคักตลอดเวลาเลยผมก็เลยบอกว่าโคโนมาจิวะจีไซเดสกะนิยิยากะเดสโคโนมาจิวะจีไซเดสกะนิยิยากะเดสเมืองนี้เล็กแต่คึกคักจีไซเดสกะเล็กนะแต่นิยิยากะเดสคึกคักมากใกล้ๆกับบ้านผมเนี่ยจะมีย่านการค้าที่ชื่อว่าย่านนางกะยินซะ เป็นย่านที่ถนนสองข้างทางเป็นตึกเก่าๆแล้วก็เป็นร้านขายของกินเอยร้านทำนายดวงขายขนมปังทำตรายางเสื้อผ้ากระเป๋าและอื่นๆอีกมากมายมีร้านมองบลังที่คนต่อแถวกันเยอะมากๆด้วยแล้วก็มีร้านเหล้าที่ให้ยืนกินหน้าร้านอยู่ตรงข้ามร้านมองบลัง ก็เป็นภาพที่แบบเฮ้ยมีคนเยอะตลอดเวลาเลยแต่ช่วงโควิดก็คนน้อยไปสักพักหนึ่งตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักแล้วครับและวยากรณ์สุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือโดเ e โดเ e คำว่าโดเ e เป็นคำปุดช้าสรรพนาหรือว่าคำแสดงคำถามครับใช้ถามในกรณีที่ต้องการให้เลือกสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งในจำนวนสิ่งของที่มีตั้งแต่3สิ่งขึ้นไปครับ สมมติว่ามีของสีขาวดำแดงอะไรอย่างนี้ก็บอกว่าอ,อันไหนโดเรเดสกะอย่างนี้ครับมาดูตัวอย่างกันมิราซังนุคซาวะโดเรเดสก์มิราซังนุคซาวะโดเรเดสกร่มของคุณมิเลอร์คันไหนอโนวอนวิคซาเดสอโนอวิคซาเดสร่มสีน้ำเงินคันโน้นเวลาตอบก็พยายามใส่คำคุณศัพท์เพื่อบอกลักษณะของสิ่งของ ที่เราต้องการบอกว่าจะเลือกก็ได้หรือจะเป็นโคเรโซเรอาเรก็ได้ถ้าเข้าใจตรงกันนะแต่ถ้าพูดเป็นคำคำคุณศัพท์เนี่ยน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเนาะ,ะมาดูตัวอย่างต่อไปขอยืมตัวละครจากอนิเมะที่ดูช่วงนี้อยู่ละกันเนาะฮ و ر ซังโนโนโตวัว d ะโดเรเดสก์ฮ و ر ซังโนโนโตวัวะโดเรเดสกสมุดโน้ตของคุณฮ o ริคือเล่มไหน อโนะอะไกโนโตเดสอโนะอะไกโนโตเดสสมุดเล่มสีแดงเล่มโน,น้นแต่ถ้าเกิดว่าตรงโน้ตมีสมุดต,ตั้งอยู่แค่เล่มเดียวก็อาจจะพูดว่าอโนโนโตเดสอโนโนโตเดสสมุดเล่มโน,น้นหรืออีกตัวอย่างหนึ่งมิยามูระซังโน้ป้าซุกงวะโดเรเดสก์ก๊ะมิยามูระซังโน้ปาซุกงวะโดเรเดสก์ก คอมพิวเตอร์ของคุณมิยามมระคือเครื่องไหนอโนกุเรโนพาโซกงเดชอโนกุเรโนพาโซกงเดชคอมพิวเตอร์เครื่องสีเทาเครื่องโน,น้นและนี่ก็คือวยากรณ์ของบทที่8ในหนังสือมินนโนนิฮงโกครับเอาละเรามาทวนคร่าวๆนิดหนึ่งว่าเราเรียนวยากรณ์อะไรกันไปบ้างในวันนี้ตดเตโมบวกคำคุณศัพท์ จะแปลว่ามากอัม,มาดิบวกคำคุณศัพท์รูปปฏิเสธแปลว่าไม่ค่อยคำนามวะโดเดสกะเป็นประโยคที่ใช้ถามความรู้สึกความคิดเห็นของผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องต่างๆรูปต่อไปคำนามที่1วะาดนนคำนามที่2องเดสกะใช้ถามเพื่อต้องการให้อธิบายถึงคำนามที่1 โดยคำนามที่สองจะเป็นประเภทของคำนามที่1ครับประโยคที่1นึงะประโยคที่สองคำว่ากะในที่นี้ทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกันมีความหมายว่าแต่โดเดโดเดเป็นคำบุตรชาสรรพ,พนามหรือว่าคำแสดงคำถามใช้ถามในกรณีที่ต้องการให้เลือกสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งในจำนวนสิ่งของที่มีตั้งแต่สมสิ่งขึ้นไปครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้เจแปนิสมาตั้งแต่เอพิโซดที่1คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด2,768คำและสำนวนครับติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้เจแปนิสกับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันได้ทาง Spotify, YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ